การปฏิวัติในโลกแอป ญี่ปุ่นเปิดประตูให้ App Store ทางเลือกโผล่บน iOS 26.2 คุณคงจะเคยได้ยินถึงเรื่องร้องเรียนของนักพัฒนาแอปว่า Apple ควบคุม App Store อย่างเข้มงวดจนทำให้พวกเขาต้องผ่านช่องทางเดียวเพื่อจำหน่ายแอปของตนแต่สิ่งนี้กำลังเปลี่ยนไป ในประเทศญี่ปุ่นผู้ใช้งาน iOS 26.2 เวอร์ชันเบต้าสำหรับนักพัฒนาพบว่าสามารถดาวน์โหลดและติดตั้ง App Store จากภายนอกเช่น r s t o p a n และแม้แต่เกมยอดนิยมอย่าง Fortnite จาก Epic Games ได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่าน App Store ของ Apple นั่นเอง นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่มาจากกฎหมายใหม่ของญี่ปุ่นที่เรียกว่าพระราชบัญญัติการแข่งขันซอฟต์แวร์บนมือถือ Mobile Software Competition Act Guidelines ซึ่งบังคับให้ Apple และ Google เปิดโอกาสให้ App Store ทางเลือกเข้าถึงผู้ใช้งานแต่ทำไม Apple ถึงยอมเปลี่ยนแปลงนโยบายของตน คำตอบอยู่ที่ปี 2020 เมื่อ Epic Games พยายามเพิ่มช่องทางการชำระเงินของตัวเองใน Fortnite โดยไม่ต้องผ่าน App Store ซึ่งขัดต่อกฎกติกาของ Apple ทำให้ Apple ตัดสินใจถอด Fortnite ออกจาก App Store แต่เรื่องราวไม่จบที่นี่กฎหมาย Digital Markets Act DMA ของ EU ที่เข้ามาบังคับใช้ในปี 2024 ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญกฎหมายนี้อนุญาตให้ผู้ใช้งาน App Store ในทวีปยุโรปสามารถติดตั้ง App Store จากภายนอกและชำระเงินโดยตรงกับนักพัฒนาได้ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะส่งผลต่อผู้ใช้งานและนักพัฒนาแอปอย่างไร ยังไงก็ตามญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศแรกนอกยุโรปที่เปิดประตูให้ App Store ทางเลือกคาดว่า iOS 26.2 เวอร์ชันเต็มจะเปิดให้ใช้งานในช่วงวันที่ 9-16 ธันวาคมปี 2025 ซึ่งเป็นก่อนข้อกำหนดของกฎหมายใหม่มีผลบังคับใช้แต่คำถามที่น่าสนใจคือ การเปิดโอกาสให้ App Store ทางเลือกนี้จะทำให้โลกแอปมีการแข่งขันที่เป็นธรรมยิ่งขึ้นหรือไม่ หรือจะเกิดปัญหาใหม่ๆขึ้นมา ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการตอบกลับด้านล่างเลย ที่มา MacRumors https://www.macrumors.com/2025/11/05/ios-26-2-third-party-app-stores-japan/